โหระพากับโหระพาข้างบ้าน ใบชะพลูกับข้างบ้าน งามคักเด้อพี่น้อง ใบมันน่ะ มีฮอดเส้นหมี่ได้เนี่ย ผู้บ่าวผู้สาวจีบกันใหม่เด้ พากันไปกินเมี่ยงปลาเด้ บ่กล้าอ้าคำใหญ่เด้ <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวคือกัน <laughs> แซ่บๆ จ้า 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 แซ่บๆ แซ่บอยู่น้ำอ้อย ปลาสองโตพุ้นเด้อ ปลาสองโต เผาสองโตเลย เออ สิอิ่มก่อนเราเลยเนาะ เราไปอาบน้ำอยู่ เมื่อกี้เราลงมาซ่อมจักรให้อยู่ จักรฮ้าง เย็บไปเย็บมาหางปลากระเด็นกระดอนนะ หางปลาจักรเด้อ เส้นหมี่ เส้นหมี่เหลือปะนัดเขียน จะเอา อุ้ย ไว้ให้พ่อใหญ่แทะดอกอันนี้ ว่าจะดึงออก <laughs> ว่ากินก่อนเขาคำเดียวเบิ่งแหน่ นั่นน่ะ ทุกคน เนื้อปลา ว่ากินก่อนเขาคำเดียวเด้ อิ๋วมันไม่ใช่ของหมา มันเป็นของคน ใส่เกลือเอ็งกินไม่ได้เค็มอ่ะ น้องน้ำอ้อยสวัสดีค่ะพี่ท้าขอบคุณมากๆจ้า จอดจอดจอดขอบคุณค่ะ พอแล้วกินก่อนเขาคำเดียว ไอ้ที่ยังไม่เก็บนี่ไม่ใช่อะไรนะ เรายังไม่ได้กินไง พักสายตาโอ๊ย จ้าจ้าเป็นไข่หายยังอ่ะ อันลูกมาสองมือบ่ค่อยได้ไปบ้านไผเพราะว่า นานๆเขามาเนาะ จะคุยน้ำเขาอะนะ <laughs> วันหยุดเทื่อเขาอันมาเทื่ออันนี้กับคุณน่ะ อีก2 เดือนบ่ได้จังเจอกัน